ไม่ไม่ค่อยชอบมันนะคะ เออถ้าเราอยากทำอ่ะก็ทำไปเถอะ เป็นสีแดงนะคะที่แบบ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง MindMilk Shake นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่มายตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่กำลังจะไปทำสิ่งนี้ แต่ทุกคนน่าจะเห็นกันจากปกคลิปแล้วนะคะ ใช่ค่ะมายจะไปเอาไฝอันนี้ออกแล้วนะคะนี่ แล้วก็ขี้แมลงวันตรงหน้าที่รู้สึกว่าเราไม่ชอบนะคะ ได้เลิกแล้วทุกคน อันนี้อยู่กับมายมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้นะคะ คือตอนเด็กๆมันก็ขึ้นมาแบบเหมือนแบบขี้แมลงวันแล้วก็ยิ่งโตขึ้นน่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย อืม แบบมันมันนูนแล้วมันใหญ่สำหรับมายรู้สึกว่าเออมันใหญ่แล้วแบบมายไม่ค่อยชอบมันนะคะ แต่ก็มีหลายคนบอกว่าเออมันเป็นไฝเสน่ห์นะ คือถ้าเรามีอันเนี้ยทุกคนก็จะจำได้ว่าอันนี้คือ MindMilk Shake อะไรเงี้ย แต่ว่า มายคิดมาดีแล้วค่ะทุกคนว่าเออมายจะไม่เอา คือมายจะเอาออกนะคะ ก่อนที่จะไปทำอะได้รับข้อความอย่างนี้เยอะมากแบบไม่ต้องทำหรอกอันนี้ดีอยู่แล้วสวยอยู่แล้วจะทำทำไม คือถ้าทำเนี่ยมันจะแบบไม่ใช่มายเลยนะอะไรเงี้ย คือหลายอย่างมาก ตอนแรกก็คือลังเลว่าเออเดี๋ยวจะเปลี่ยนใจไม่ไปทำแล้วดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่มาคิดดูแล้วคืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราอยากทำมาตลอด แล้วก็รอเวลาตลอดอะไรเงี้ย แล้วแบบในที่สุดก็จองคลินิกได้แล้ว แล้วก็ได้วันได้อะไรแล้วอะไรเงี้ย มายรู้สึกว่าเออถ้าเราอยากทำอ่ะก็ทำไปเถอะจริงๆนะ ไม่ต้องแบบไปฟังคนอื่นหรอก คือถ้าใจเรามันอยากทำแล้วรู้สึกว่าเออทำแล้วมันจะมีความสุขแน่นอนอะไรเงี้ย ทำไปเถอะค่ะ ไม่ต้องไปฟังเสียงคนอื่น มันก็เลยแบบเออตัดสินใจโอเค ไม่ฟังเสียงคนอื่นแล้วเดี๋ยวทำเลย เดี๋ยววันนี้เราไปตะลุยการทำกันไปไกลเลยนะคะ ทุกคนถึงลาดพร้าวเลยอ่ะ อันนี้ทากันแดดก่อน มายจะไม่สามารถล้างหน้าได้เจ็ดวันมั้ง เดี๋ยวถ้าคลินิกนี้มันดีหรือว่ามันอะไรยังไงนะคะ มายก็จะมาบอกต่อจะมาลงคลิปรีวิวกัน แต่ถ้ามันไม่ work อะนะ ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนี้นะคะ แต่ที่คิดมาหมายว่ามันจะต้องโอเค เพราะว่าเราเลือกมาดีแล้ว เราดูหลายที่มากๆเลยนะคะ ที่นี่แหละที่แบบรีวิวเยอะประสบการณ์เยอะ เดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บนึงนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันบนรถค่ะ มาอยากป้ายยารองเท้ามากทุกคน มันอาจจะแบบมีฝุ่นหน่อยนะ เป็นสีแดงนะคะที่แบบสวยอะแดงมะเหมี่ยว เป็นของแบรนด์นี้นะคะ เห็นปะ เดี๋ยวจะแปะตะกร้าเอาไว้ให้ข้างล่างนะคะ สวยมาก น่ารักมาก ถึงทางด่วนแล้วค่ะทุกคน หน้าสดแบบมาก มีแค่กันแดด ตื่นเต้นนะเนี่ยควรจะไปทำจริงๆ ปีที่ยี่สิบสามไม่อยู่แล้วค่ะ อันนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวรอเจอกันที่คลินิกกัน ถึงแล้วค่ะทุกคน คือคลินิกมันอยู่ตรงติดกับถนนใหญ่ใช่ไหม แล้วก็เราก็จะต้องเข้าซอยมาจอดรถ วันนี้มามาทำที่คลินิกแพทย์ลาดพร้าวค่ะ นี่จ้าทุกคน เราจะต้องล้างหน้าก่อนนะคะ แปะยาชาแล้วค่ะทุกคน หนามาก รอ สี่สิบ นาที เดี๋ยวเราจะมาเก็บยาชากันนะคะ ถ้าตรงนี้ด้วยได้ไหมคะแต่ตรง หลังทำมันจะเป็นแผลไหมคะแบบ
หลังทำแผลอ๋อไม่เป็นค่ะที่หน้าไม่ค่อยเป็นแผลนะคะทำไมไม่มีใครเป็นแผลเป็นหรือนี่ก็จะเป็นแผลเหมือนเราเป็นแผลถลอกมันจะดูเหมือนเหมือนรูๆแต่ว่าเดี๋ยวหายไม่หลุมนะคะค่ะมันบวมความร้อนคราวนี้เราก็ใช้เราต้องเลี่ยงน้ำก่อนสามวันจะใช้สำลีชุบน้ำเกลือเช็ดหน้าจากนั้นเอาอันใหม่นะคะเช็ดเฉพาะแผลเบตาดีนแล้วก็ติดพลาสเตอร์ค่ะเดี๋ยวพลาสเตอร์มีให้ค่ะสี่ห้าหกเจ็ดเราก็ใส่แต่เบตาดีนไม่ต้องแปะเราก็ได้ค่ะ
ดำ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอมือเบามาก เรียบร้อยค่ะทุกคนทำมานะคะ หมอทำดีมากแล้วก็น่ารักมากให้ถ่ายให้แบบทุกอย่างเลยนะคะ มันจะเป็นรูๆใช่ไหมอย่างที่ทุกคนเห็นแต่ว่าหมอบอกว่ามันจะไม่ได้เป็นรูนะคะ เดี๋ยวมันจะกลับมาเรียบเหมือนเดิม แค่ทายาตามรักษาที่คุณหมอบอก ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนหน้าสดมากด้วย เดี๋ยวตอนนี้คือมันยังไม่รู้ผลอะไรนะคะ คือมันค่อนข้างที่จะแบบแสบๆนิดนึง แล้วก็แบบมีความชาๆเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าหลังจากทำมาห้าวันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เดี๋ยวจะพาทำความสะอาดใส่เบนตาดีน เปลี่ยนผ้าก๊อซต่างๆด้วย วันนี้ก็คือจบไปแล้วหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่สองแล้วนะคะ กับหน้าแบบนี้คือหน้ามันแล้วก็สดมากไม่มีอะไรที่แบบอยู่บนหน้าเลย หมอไม่ให้ทาอะไรเลย เดี๋ยวมายจะมาแกะแผลให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง อันนี้มายติดสามทบเลย นี่มันยังมีความเป็นรอยอยู่นะคะ เจ็บด้วย มันจะเป็นแผลสะเก็ดใหญ่ แต่พอดูในกล้องอย่างเงี้ย คือมันไม่มีแล้วนะทุกคน อืมใช่ เวลาทำแผลคือต้องใช้เวลาแล้วก็ใจเย็นๆ เดี๋ยวพอมันตกสะเก็ดนะคะ เราจะต้องทายากันรอยดำด้วย จุดนี้นะคะจะต้องแต้มเยอะนิดนึงนะ ได้แล้วจ้า วันนี้นะคะก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าไกลๆนะคะที่แบบเลเซอร์มาไม่มีไฝไม่มีขี้แมลงวันอยู่แล้วนะคะแต่ไกลๆมาจะแบบเนียนๆเนอะแต่พอมันดูใกล้ๆนะคะ ปึ้ง ปึ้ง เต็มค่ะทุกคนคือรักษารอยนะคะไม่ถึงกับท่านใต้ตาตรงเนี้ยไกลๆอ่ะได้อยู่แต่พอดูใกล้ๆคือปึ้งเลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทาครีมลดรอยกันนะคะ เป็นวันแรกนะคะที่ได้ทาครีมลดรอยนะคะ เพราะว่าแผลแห้งแล้วนะคะ ไม่ใช่ของเดอร์มาติกนะคะนี่คิดถูกที่ตัดสินใจทำที่นี่นะคะหนึ่งราคาย่อมเยาแล้วก็คุณหมอทำน่ารักแล้วก็เป็นกันเองอ่ะทุกคน ตอนไปทำที่ไม่ถ่ายให้ทุกคนดูอ่ะคุณหมอน่ารักแล้วก็พี่ๆเขาก็น่ารักมากๆนะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยทุกคนรอดูกันต่อไปนะคะว่าหน้าของมายอ่ะมันจะแบบแผลเนี้ยมันจะหายไปตอนไหนนะคะอืมก็คลิปนี้นะคะมายหวังว่าทุกคนจะสนุก enjoy แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะจี้ไฝออกไม่ว่าจะเป็นไฝขี้แมลงวันที่คลินิกนี้ก็รับทำหมดเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ